บอสคือช่วงเครียดนะครับผม
ตรวจเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เออไม่ไปคิดอย่างไร อืม คนเฮา คนตรวจออกมาวางได้ครับผม
หมอบอกว่า เป็นโรคอยู่
เอา เฮ็ดยังไงมียามีหยังมาบ่บ่รักษาหายบ่
โรคนี้รักษาบ่ได้
เอา
รอวันอย่างเดียว
คือวางสั่น รักษาหายมันอยู่ที่จิตใจเฮา
บ่หายโรคนี้มัน โรคนี้โรคนี้ในเอ๊ะไหนก็บ่หาย
คันเฮาสู้กับมันมันก็สิหายเองอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมากเป็นโรคอิหยังครับผม
เป็นโรค โลกนี้มีแต่เธอคนเดียว
รุนเร็ว ครับ
ไม่ได้เป็นอย่างแข็งแรงดีสมบูรณ์ครบถ้วน ใช่ไหมหลอกลวงของยังเบนเขาจะตกใจ
บ่ก็เห็นเสาๆคือว่าผิดกัน
เพราะเศร้า
ที่แรกผิดกัน
พี่กันน้ำผัว
โอ้
อันนี้หมอบอกว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีอย่างทุกอย่างค่าตับค่าไตตรวจเลือดตัวอะไรคือดีหมดเลือดประเสริฐศรีชวีนวล
ย่างออกมาอันย่างออกมาจากห้องบรรณาบูนาบึ้งเนาะไอ้นั่นเนาะ ที่แท้มันอันโทษกันโทษผิดกันน้ำหัวโอ้
ที่แทงง่วงนอน
เพิ่นเถียงกันว่าสั่นอยู่มื้อเช้า
ก็เลยว่าโอ้ยเป็นโรคหยังเนาะได้ของแถมหยังเนาะ
โรคประสาท ตรวจแล้วโรงพยาบาล Bangkok Hospital บอกว่าผ่าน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 ไม่มีอะไรหายห่วงนะแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ไม่มีโรคแทรกซ้อนค่าตับค่าไต ไตไม่อักเสบตับไม่อักเสบ อยู่ได้อีกร้อยปีคุณหมอบอก นะจ๊ะ หายห่วงจ้า